สบายดีทุกคนคลิปนี้ได้จะพามาเฮ็ดขนมชินัมมอนโลเนาะเป็นขนมที่ว่าดังในะอเมริกาแล้วกะันิยมกันกินหลายเนาะวิธีเฮ็ดกันง่ายๆเนาะไปซื้อเพิรนกกาวนโพดกันเลยแบบเฮ็ดให้ลูกๆกินเองดีกว่าเนาะเพราะมันก็เฮ็ดง่ายๆบม่ได้ยากความหวานเขากะปรับได้นะเนาะอันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมีแป้งเนาะมีนมอ่ามียีสต์มีน้ําตาลมีไข่มีเนยละลายเนาะประมาณนี้ก่อนอื่นเมื่อกะเขาเอายีสต์กับนมเนาะ มาแซ่กันไหมก่อนแช่ปลาว้ใหยิสมันทํางานให้มันฟูดีก่อนเนาะประมาณนี้ถ้ายิสฟูขึ้นก็แปลว่าดีทำงานถ้ายิสบ่ฟูขึ้นก็แปลว,ว่ายิสเสียทิ่มเลยจ้าต้องซื้อใหม่ประมาณนี้เนาะก็นื่เท่ากับเอาแป้งแล้วกับน้ําตาลแล้วกับไข่ลงมาค้นกันก่อนแป้งหัน่นเป็นแป้งอำ่ำเฉพาะเห็ดขนมปังเดอโบเมนแป้งเค้กเดอร์เนาะและ้วกนเนยละลายเนาะประมาณนี้เอามาค้นให้เข้ากันดีก่อน ทำอีท้ากกะไส่อันอมไม่พายคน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 ไปก่อนเนาะเพื่อเฮาผสมเครืองแล้วก็ยีสต์แล้วก็นมมันทำงานฟูแล้วเฮากะเอาลงมาผสมกันเลยเนาะคนคนให้มันเข้ากันดีแล้วฮาค่อยใส่มือนวดเด้อทุกคนคันฮาสิใส่มือนวดเลยมันกับติดมือแล้วจะแป้งติดมือหนึบหนับหนึบหนับเนาะให้มันคนกาว่าให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่มือนวดเนาะ ตัวนี้เขาบอได้ถ้าเขามีเครื่องตีก็ใส่เครื่องตีก็ได้ถ้าเขาบ่มีเครื่องตีเขากะใส่มือนวดเอาก็ได้เนาะแล้วแต่ความสะดวกเนาะแต่ว่าได้ใส่มือนวดเอาดีกว่าเพราะว่าขนมชินามอนโรมันกับแบบโบต้องพิธีพิถันขนาดนั้นนะนะเห็ดง่ายเห็ดกิ่นอยู่บ้านเขากะนวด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 ไปเนาะให้ส่วนผสมมันเข้ากันให้แป้งมันเนียนการนวดที่ปวดปวดแขนก็คือเอาออกมือนวดหลังมือนวดนวดนวดคมคม ให้แป้งมันเนียนเข้าเครื่องทุกทุกอย่างมันเข้ากันดีเนาะต้องแม่เอาออกมือแล้วมันจะเห็นเหเอาบปวดแขนเด้อทุกคนหลังจากที่เขานวดแป้งกันเหนียวเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเนาะเขากลับมาพักไว้ให้แป้งมันฟูขึ้นเป็นสองเท่าเนาะอ่านวิธีที่เขาอยากให้มันแป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าว้เนาะเขาห้องน้ำห้อนเออเขาอานําแล็บเรียบร้อยแล็บดีๆเนาะแล้วก็เอาน้ำห้องน้ำห้อนน่ะต้มฟุดฟุมาอันนะ ห้องใส่กับแป้งโรดเนาะโบฮอดชอั่วโมงแป้งฟูขึ้นเลยเนาะประมาณ้าวสามสนาทีเนาะแล้วก็ปกไหวพักไหวหันแหละเนาะมันก็ฟูขึ้นไปสองเท้าโลดบวันนี้เขามเมดส่วนที่ว่าเขาจะทาขนมชินามอนโลเขาหัน่นเนาะทาะทางในขนมชินามอนโลเนาะมันก็นจะมีอ่ะ ก็คือมีมีบัตเตอร์แล้วก็มีอ่น้ำตาลสายแดงเดี๋ยวนนี้เป็นน้ำน้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าวอย่างก็ได้แล้วก็เกลือน้อยนึงเนาะอ่าแล้วก็ผงชีนามอนโลเนาะผงชีนามอนคือถ้าอ่าด้านนี้จะบ,บ่ค่อยมกักอาใส่ชีนามอนหลายปันใด้ด้ก็เลยใส่เนยชีนามอนแล้วก็นเนยเนยจืดเนาะผสมกันเนาะแนวระบวงก็เป็นอ่าเนยชีนามอนบวงหนึ่งแล้วกันเนยจืดหนุงมาผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้เนาะเอาข้ามาเบิ่งแป้งขา้าเห็นบ่ ฟูประมาณ30นาทีนี่แหละเนาะฟูเดีย๋ยวดีเรียบร้อยแล้วละะด้กะเอาแป้งที่ว่าเฮานวดพักไว้ฟูเรียบร้อยมาพื้พือเป็นเป็นแผ่นยาวๆแผ่นซิลี่ยมพือแบบหนาบางตามใจเฮาเนะาะมันเนียนๆขั้นๆพือๆคล้ายๆว่าอาืมจากไหนโบเฮาบบ,บ,บ,บได้พือแบบเป็นกลมๆ,ๆคือพิซซ่าได้ เอาพื้นๆให้มันเป็นแบบคือคือสี่เหลี่ยมยาวๆประมาณนางเซียนนะเนาะตบๆตๆตให้มันพื้นออกพื้นออกพื้นออกประมาณนี้เนาะเขาเสียหนาเฮ็ดบางซําใดกะแล้วแต่เฮาเดอ้อแต่ที่สําคัญเวลาเฮาอบมันก็ต้องฟูขหหึ้นน้อยนึงเนาะหลังจากเฮาพื้นเฮากะว่าโอเคเฮาความหนาความหยางเฮาซํานี้แล้วเฮากา็าเอาตัวที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะมีบัตเตอร์มีน้ําตาลไส้แดงแล้วก็มีเกลือนะมาทาใส่ทั้งกลางเนาะ แล้วก็พิมพ์ผ่านเ่ากับทาเนยใส่แล้วก็แล้วเนาะบบต้องห้องทาเนยใส่พิมพ์เพื่อเกี่ยานั่นแหลวก็แล้วเนาะอันนี้ก็ทานมักน้อยมักลายกระตามงเจ้าเดิมมักหวานมักบหวานกระปรับได้สําหรับน้าตาลเนาะเพราะเขาเห็ดเองนี่ก็คือเขาปรับได้ขมันซื้ออยู่เมกกานี่คือหวานอย่างเดียวเลยหวานหวานแท้หวานมาได้จนบบซื้อให้ลูกๆกินเนาะยัดเป็นบาหวานเห็ดกินเองดีกว่าเขาปรับน้าตาลเนาะแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอามีดมาตัดเป็นเส้นเขาจะตัดเป็น เส้นเป็นก้อนน้อยใหญ่ขึ้นกับเฮาเองว่าเฮาจะกินก้อนน้อยหรือว่าก้อนใหญ่เด้ทุกคนเนาะแต่่าลืมว่าเวลาเฮาอบมันก็นจะฟูขึ้นอีกอยู่น้อยนึงเนาะแป้งขนมปังอ่ะมันฟูอยู่แล้วเนาะประมาณนี้เนาะได้ใส่ใส่พิมพ์สองปอนพอดีเลยได้เนาะหลังจากที่เฮาตัดเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมามวนมวนมวลม,ม,มวนเขา้าเป็นมวลเนานะประมาณนี้แล้วก็หย,ยองหยองไว้พิมพ์ นี่ประมาณนี้ฮึบชิบพอกระตังตังตัง,ตงไปพิมพ์เลยนเนาะเขาสิใส่ใส่อย่างก็ได้เด้อบ่บจำเป็นว่าจะต้องใส่จะใส่ชีนอมอามอนเ์ามักใส่ช็อกโกแลตก็ใส่ช็อกโกแลตเออมักเป็นมักกล้วยเผือกอย่างก็ใส่ได้เนาะมันก็นจะประมาณนี้เนาะแล้วนี้เ้าก็เข้าอบเลยอบใส่เวลาอบประมาณอ่สาสั้วสิบห้าหาสัวนาทีเนาะนี่สุกเรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้แต่มันกันขึ้นกับเต่าอบของแต่ละบ้านเดินนอดได้ใส่ไฟ2 8งอ,องศาองศาสิบห้าสาาทีหรือ่อบจนซุกเหลืองเนาะก็จะประมาณนี้หลังจากเขาพักไว้ให้มันอุ่นๆแล้วเขาจริงมาแกะพิมพ์ออกเด้อนะทุกคนเขาก็จะแกะพิมพ์ออกซีมเนาะง่ายอ่ยนะเนาะขนมชินอมอนโลเขาจะใส่ใส่อย่างก็ได้แล้วแต่เขาใส่มะพร้าใส่เผือกใส่ยยัง เฮดเบรดเนาะใส่มันต้นมันด่างมันเฮดเบรดเนาะแนนเขาได้แป้งมันเนาะง่ายๆนี่ความหวานกับปรับเองได้เห็นบะแป้งก็จะนุมน่มๆเนาะกินตอนฮ้นอน,น,อนกินกาแฟกินกับตอนเย็นกับแซ่บเนาะกินฮ้นอนกินเย็นได้หมดเลยเนาะเรียบร้อยจ้าเนาะขนมชินามอนโลเนาะลองเฮดเบิงเดอร์เนาะเ,เ,เดียวสู้ทุกคนเข้าไปเบิง อยู่ในอ่าเพจหรือว่าช่อง YouTube ของด้านเนาะด้าจะสูตรลงไว้ในคอมเมนต์ห้เดอเนาะทุกคนเห็ดกินเบิงเนี่มาแป้งกัดจะนุมน่มๆนุมน่มๆกิ่นกับซากแาฟตอนเศ้าอุ้ยสุดยอดเนาะ, <c oughs> ะเพราะว่าเป็นขนมทีทางอเมริกานียมยมกันหลายเนาะสำหรับชินามอนโรเนาะแล้วก็แพงแล้วก็ว้านเจีย๊ยเลยเนาะเห็ดเองดีกว่าเนะาะหวานเนาปรับความหวานความอย่างได้เนาะ ยอย่าลืมกันแล้วการเข้าไปกดติดตาม YouTube ช่อง YouTube ของด้าและกระเพ็ในเด้อเดี๋ยวด้าแท็กให้ขอบใจไดหลายที่ฮับชมคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหนะ้าบายบาย